ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ วันนี้เราจะมาทำไก่สเต็ก เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมพร้อมวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักไก่กันเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ รากผักชีนะคะ ขมิ้นค่ะ ขมิ้นสด ตะไคร้ ตำให้ส่วนผสมละเอียด ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตำส่วนผสมก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่ภาชนะได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่กะทิค่ะ ขมิ้นผง ลูกผักชีป่น น้ำตาล พริกไทยป่น น้ำปลา ยี่หร่า น้ำมัน คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นำไก่ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะหมักไก่ไว้ 15-20 นาทีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มไก่สเต็กกันนะคะ อันดับแรกนะคะ จะเป็นใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ผัดสามเกลอก่อนนะคะ ให้หอม ผัดให้หอมสุกเลยนะคะ เราจะใช้ไฟประมาณปานกลางค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำพริกแกงมัสมั่นค่ะ น้ำพริกแกงแดงหรือน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่หัวกะทิเล็กน้อยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเราจะใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ ผัดต่อ จนเขางวดดีนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เกลือ ผงขมิ้น ยี่หร่าป่น ลูกผักชีค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ท้ายสุดเลยนะคะ จะเป็นถั่วลิสงป่นค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันนะคะ งวดแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับน้ำจิ้มไก่ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มบ๊ะจ่างกันนะคะ ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย ใบเตย เกลือ แล้วก็ข่าอ่อนค่ะ ลักษณะที่ได้ก็คือ มันจะเดือดแล้วก็น้ำตาลจะละลาย แล้วก็จะใสค่ะ รอให้เดือดสักพักหนึ่งค่ะ ก็จะเริ่มใสขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนผสมน้ำตาลเกลือก็ละลาย จากนั้นเราจะปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เราจะเทใส่ภาชนะนะคะ เราจะพักให้เย็นสักครู่หนึ่งค่ะ เมื่อเย็นแล้วนะคะ เราจะใส่แตงกวา หอมซอย พริกชี้ฟ้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กับน้ำจิ้มบะจ่างค่ะ ไก่แล้วก็หมักได้ที่แล้วนะคะ เราจะทำการเสียบกันเลยค่ะ เสียบดันขึ้นดันลงนะคะ ใช้ประมาณ2ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาย่างไก่สเต็กกันนะคะ ในระหว่างที่เราย่างนะคะ น้ำที่เหลือนะคะ เราก็ทาไปเรื่อยๆ ถ้าอยากให้มีความมันเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยอีกนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะสุก ไก่เราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ให้สุกประมาณปานกลางนะคะ อย่าให้สุกมากจนเกินไป เดี๋ยวจะทำให้เนื้อไก่เราแข็งค่ะ จากนั้นเราจะจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพราะว่าไก่เราสุกแล้วค่ะ กับขนมปัง เสร็จแล้วนะคะกับไก่สเต็ก พบกับอีหล่าลำดวนครั้งต่อไป เราจะทำเมนูอะไรนั้นโปรดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ